เคยสงสัยกันหรือเปล่าล่ะครับ ว่าคุณก็คิดว่าคุณ perfect ในระดับหนึ่งแล้ว แต่ทำไมยังไม่มีแฟนกับเขาสักทีไม่ดีตรงไหนคำถามเหล่านี้มันวนเวียนวนเวียนอยู่ในทุกๆวันจริงหรือเปล่าล่ะครับ วันนี้นะครับ Nakashima Mark Channel จะมาไขข้อสงสัยนี้ให้กระจ่างว่าทำไมทำให้ผู้หญิงสวยๆอย่างคุณต้องขึ้นคานแล้วส่วนจะมีอะไรบ้างนั้น ลองตามเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับนาย สวยโสดมีอยู่จริง สี่เหตุผลที่ทำให้สาวงามต้องขึ้นคานนะครับ มาเริ่มกันที่ หนึ่ง มาตรฐานสูง ก็เพราะว่าคำนี้ไงครับ สวยเลือกได้นี่แหละ ที่ทำให้คนสวยตกม้าตายกันมาไม่รู้กี่คน ไม่ใช่ว่าไม่มีใครมาจีบนะครับ มีเยอะแยะเต็มไปหมด แต่ยังไม่มีใครตอบโจทย์ได้สักคน <laughs> มันก็จริงนะครับ สเปคที่คุณตั้งไว้ มันอาจจะเป็นแบบเจ้าชายเลย ลดสเปคลงมาบ้าง เปิดใจให้ผู้ชายกลางๆหน่อยก็ได้นะครับ สอง ขี้อาย ไม่มีมนุษยสัมพันธ์ สาวสวยหลายคนนะครับ มีบุคลิกที่ขี้อาย ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยเข้าสังคม ชอบเก็บตัวเงียบ โลกส่วนตัวสูง ชอบใครก็ไม่กล้าพูด แล้วก็ทำหน้าบึ้งตึงไม่ค่อยยิ้มแย้ม จนคนภายนอกคิดว่าเธอหยิ่ง ทั้งทั้งที่จริงแล้ว คุณเธออยากจะมีแฟนจะแย่อยู่แล้ว แต่เป็นแบบเนี้ย ผู้ชายที่ไหนเขาจะกล้าเข้าหากันล่ะครับ สาม ออกตัวแรงเกินจนผู้ชายกลัว นี่ก็เป็นอีกหนึ่งประเภทของผู้หญิงที่สวย สวยแล้วต้องรู้ว่าตัวเองสวยด้วยนะครับ ก็เลยมั่นใจในการรุกหาผู้ชายมากเกินไปหน่อย เพราะคิดว่าผู้ชายต้องเล่นด้วยกับเธอทุกคน แต่ที่จริงมันไม่ใช่นะครับ การออกตัวแรงในการเข้าหาพวกเขา มันเป็นการลดทอนคุณค่าความสวยของคุณลงไปเยอะเลยนะครับ มิหนำซ้ำหนุ่มๆเขาจะหนีกันกระเจิง เพราะงั้นต้องหัดวางตัวให้ดีด้วยนะครับ สี่ รักตัวเองเกินไปหน่อย สาวสวยส่วนใหญ่ก็มาจากการดูแลตัวเองที่ดี รักตัวเองใส่ใจตัวเองมาก จนลืมวิธีการใส่ใจคนรอบข้าง ก็คิดถึงแต่ตัวเองว่าเออฉันดูแลตัวเองมาดีขนาดเนี้ย ผู้ชายที่เข้ามาก็ต้องดูแลฉันให้ดีกว่าเดิม ต้องเอาใจใส่ฉัน ต้องไม่ทำให้ฉันต้องเสียใจ จนบางทีนะครับ ก็กลับลืมไปว่าเธอต้องเป็นฝ่ายเอาอกเอาใจเขาด้วยเช่นกัน นั่นถึงจะเป็นที่มาของคำว่าคนสวยมักเอาแต่ใจตัวเองยังไงล่ะครับ อย่างเนี้ยหนุ่มๆเขาก็ต้องขอบายไปตามๆกันจริงไหมครับเพื่อนๆ แล้วเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ คราวนี้หายสงสัยกันแล้วจริงหรือเปล่า ว่าทำไมคนหน้าตาดีๆถึงยังไม่มีแฟน เพราะฉะนั้นต้องปรับปรุงทั้งสี่ข้อนี้ด้วยนะครับ แล้วส่วนเพื่อนๆมีข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไรที่จะต้องปรับปรุง อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ Nakashima Mark Channel รับรองเลยว่าเป็นประโยชน์สำหรับคนสวยๆที่ยังโสดอยู่นะครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับข้อมูลในวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก แก๊ง บิวตี้ ดอท คอม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับอยากรู้อยากทราบข้อมูลใดๆคอมเมนต์ใต้คลิปสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ